ก็สวัสดีด้วย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมชาลีชาลี Challenge กันนะ วันนี้เราจะลองมาเล่นดูนะ มันเป็นเกมชาลีที่อยู่ในโรงพยาบาลบ้านะ เราจะไปเล่นกันเลย มาแล้ว โอ้โห น่ากลัว ประตูอัตโนมัติใช่ไหมนะ <laughs> เปิดปิด เปิดปิด พัดลมก็เปิดเองได้อีก ถามอะไรดี ชาลี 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 อยากคุยกับฉันไหม หรอ ไม่ตอบแฮะ ชาลี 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 อยากคุยกับฉันไหม เฮ้ย ตอบแล้วอ่ะ เอาไง อยาก โอเค ชาลี ชาลี คลิปนี้ฉันจะโดนผีหลอกไหม ดูซิว่าจะโดนหลอกไหม ไม่ ไม่ ไม่แน่นะ <laughs> อุ๊ย เสียงน่ากลัว ไม่โดนแน่นะ <laughs> แน่ใจ ชาลี ชาลี ชาลีกินข้าวหรือยัง ถามดูเผื่อยังไม่ได้กิน ทำไมมันย้อนกลับอ่ะ เฮ้ย กินแล้ว โอ้โห ชาลี ชาลี ชาลีชอบกินหมูกระทะไหม ชอบไหม ไม่ตอบอ่ะ ชาลี ชาลี คลิปนี้จะมีคนกดไลค์ให้ไหม ทำไม อ๋อ ตอบละ หยุด หยุดตรงที่โอเค ดีมาก ชาลีเคย ขี้แตกไหม <laughs> อะ ลองดู เฮ้ย เฮ้ย หมุนเร็วอะ อ้าว เคยเหรอ โอ้โห ก็ตอนเป็นทารกไง เอ้ย เป็นเด็กไง ชาลี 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 ชาลีเคยมีแฟนไหม ถามไปอย่างนั้นแหละ อยากรู้เฉยๆ เคย โอ้โห เคยมีแฟนเหรอเนี่ย ชาลี ชาลี ชาลีเคยติดคุกไหม ไม่เคยเหรอ โอ้ น่าจะเป็นคนดีนะเนี่ย เอ้า แล้วตายเพราะอะไรล่ะเนี่ย ชาลี ชาลี ชาลีชอบกินผักไหม โห ชอบเหรอเนี่ย ชาลี ชาลี ชาลีมีชื่อไหม <laughs> กวน กวน กวนไปอย่างนั้นแหละ อยากรู้ว่า ชาลีจะตอบว่ายังไง ต้องตอบว่าเย็ดดิ ไม่งั้นคงไม่พูดว่าชาลี ชาลีหรอก ยังไง อ้าว เฮ้ย ตก อ้าว ชาลี ชาลี ชาลีชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย ดูซิว่าชาลีชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย อุ้ยเราลืมพูดว่า นั้นผู้ชายตอบ no ผู้หญิงตอบ yes แล้วกันนะ ชอบผู้ชายฮะ หรือไม่ชอบทั้งสอง <laughs> งั้นเอาเป็นว่าชาลีชอบผู้ชายแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย คลิปอาจจะไม่นานหน่อยนะ เพราะไม่รู้จะถามอะไรกับชาลีดี บ๊ายบาย